กันห่างกัน
ไปชมวิว
ด้วย
เออ มาเร็วมาเร็วเอิร์ธเอิร์ธกลัวนะคะ กลัวทำไมนะคะคุณ กลัวไหมคะหนูกลัวไหมคะไม่กลัว
เดี๋ยวเอ้ยเริ่มชินละเริ่มชินละ
ชินแล้ว
เริ่มได้ละเริ่มมีสติสติมองข้างล่าง
ไปไปไป
ขอให้แข็งแรงนะลูกติดไว้เดี๋ยวอีวามันก็มาช่วย
โอ๊ย ขาสั่นค่ะคุณเอิร์ธเขาบอกว่าขาสั่นน้ำยังมีอยู่นะคะทุกคนน้ำมีน้ำเนาะ
เฮ้ยย้อน
อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยยัง
ปลา
อันนี้คืออะไรกระชังปลาเหรอ
ไปดูกระชังปลาไหม
โอ้กระชังปลา มีปลาด้วยนะน่ะ มีปลาด้วย
ขอน้ำคนนี้ได้ขอเที่ยวขอ โอ้ยน้ำมันใสนะ
อุ้ยน้ำใสน่าเล่นมากเลย
ไม่ลึกหรอก
ไม่ลึก
มันที่ลึกที่ไม่ลึกมันเป็นที่ตื้นที่ลึก
เออ ที่ตื้นก็มีที่ลึกก็มี
ปลาเนาะ
เป็นวิวธรรมชาตินะคะทุกคนคือ
เดี๋ยวมันเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้
โอเคเลยเนาะวิวธรรมชาติเนาะ นี่เลี้ยงปลาหรืออะไรอ่ะ
ปลาเลย
ไม่มีปลา
มันเลี้ยงกบไปเลี้ยงปลาแล้วเลี้ยงปลานิลเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรอย่าเพิ่งล่วงอย่าเพิ่งล่วงถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวมันตก อย่างไปดูก่อน
เออเดี๋ยว ระวังระวัง
เอาไปดูนะก่อน
อุ้มหัวเราะ
ดูนะลูกเดินไปดูนะ
เริ่มแก่เลย
เลือดมันกลัวไง เออ
<laughs> เออมันกลัว
ไอ้เอิร์ธมัน
แม่ก็กลัวเหมือนกันแม่ก็กลัวมันใจเสาะคนใจเสาะมัน
ยืน เดินไปเดินไปก่อนเอิร์ธ
ไปก็ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ตกน้ำเดียว
ตกน้ำก็เจ็บอยู่นะเว้ยไม้
หรือว่าข้างเจ็บ
อ้าว มา กลัวเป็นคนขี้กลัวกลัวความสูงเออเป็นคนกลัวความสูง
ก็ตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีน้ำแล้วค่ะ หน่อไม้ไปตาหาเถย่ายหน่อไม้นะ
เออไม่หาเสียงหรอก
ไปตาหาแกงครับ
ก็มีเหลือ
มีเหลือดิ
เก็บไปหมดแล้วเหรอ
มันต้องมีเหลือดิ
แล้วมันกลัว ไม่ต้องกลัวลูกโอ๊ะเดินดีๆลูก
ผมต้องมองทางที่ดีที่สุด
เออเดี๋ยวมันร่วงลงไป
เพราะว่าถ้าผมพลาดมาแล้วก้อนนึงเอาจะตายแล้ว
หนิงมันจะสิโตนเลยมึงเนี่ย
เก็บมันงับ
เอิร์ธยังย่องอยู่ สังเกตเอิร์ธนะย่อง
มอง
ไม่ทัน
<laughs> ท่าย่องเหมือนคนแก่เลย เฮ้ยตรงนั้นอย่าไปเหยียบตรงนั้นอย่าไปเหยียบ
ลงไปเลยนะขา
<laughs> กลัว
พ่อจะเข้าถึงความกลัวแล้วสิ
อุ้ย
ไอ้เสียงไม่กลัวเลย
นี่กลัวอะไรเนี่ย
มันจะกลัวอะไร เดินไปสูงอยู่
กลัวตำรวจไปแต่
ดูรถเขาจะที่ความได้หนู
อืม
มารถที่ความไปเลยแบบนี้
รถไฟขี่ผ่านได้
รถวิ่ง
รถไฟขี่ผ่านมา ได้
อืม
ผมไม่กล้าขี่เลยคือ
ใครจะไปกล้าขี่
เพิ่นอะไรที่บอกเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่เพิ่นอย่างนี้
ดูเลยเว้ยแฟน
นี่เดี๋ยวนะขากลับต้องทางนี้ต่อแล้ว
ปลาปลา น้ำ
ฮะ
ไม่ย่างงานภาษา
ประปา
ดูจากนี้ขึ้นมาแล้วกว่า
ดูจากห้วยขึ้นมา
อ๋อจริงเหรอดูไปทำอะไรอ่ะ
แล้วเจ๋งขึ้นไปได้ไหม
ต้อง หดต้นไม้รดต้นไม้
ขึ้นไปทำไมอ่ะรดต้นไม้
อยากขึ้นไปดูข้างบนเป็นไง
ขึ้นไปทำไมจะตกปลา
ขึ้นไปดูดิ ขึ้นไปดูเลยไม่เป็นไร
ขึ้นอะไรขึ้นยาก
เออมันขึ้นยาก
มีบันไดหรือเปล่า
ไม่ขึ้นเดี๋ยวเขาจะว่า
อืม
เออ
เรื่องเป็นของวัด
มันเป็นของวัด
ลูกศรชี้ไปทางไหนเราจะไปทางไหน
นี่ไงไปทางไหนลูกศรเนี่ย
ไปดูช้างฟ้าปะ
ไปช่างปลา
ไม่วัดงู
มันจะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม น่าจะไม่มีปลาหรอก
ดูเฉย
วัดเหรอ
วัดนี่ไง ไหว้พระก่อนทุกคน
อืม
ลูกศรลูกศร
กอง
อันนี้คือน้ำอะไรเนี่ย
กองไม่กอง
กองอะไร
กองน้ำ
อืม
น้ำดื่มนะ
กองมาจากไหนเห็นไหม
น้ำอะไรน้ำคุณน้ำอะไรเนี่ยน้ำเขื่อนน้ำ
เป็นน้ำกองเนี่ยเหรอ
ต้องขึ้นกอง ก็ดื่มได้
อืมดื่มได้เออดื่มด้วย
ต้นอ้อยดิต้นอ้อย
อ้อยอันนี้เป็นอ้อยสีม่วง
กินได้เหรอ
ได้ดิ
เอาไปกินนะ
หืม
ไม่ไหน
กินยังไงอ่ะเอากินจะไปหักก็ดิ
เราต้องขับทางเก่า
ขอเขาก่อนขอหน่อยนะคะ
นะครับ
ขอกินอ้อยชิมอ้อยหน่อยนะคะ มันอยากกิน
กินได้สวนเรา
ได้
ที่สวนเรามี
หวาน
ไหนหวานป่ะ
หวานมากเลย
เอาก็กัดออกมาดิ แกะออกมามันกินได้กินแล้วก็ขยำไม่นี่ทิ้ง
นี่อ้อยนี่มันเป็นยาไงไปต้มกินน้ำร้อนได้กินเปล่าๆก็ได้
เอ้า
กินก็ได้กัดดูสิ
เอาไปข้าวเหนียว
เออ
เป็นช้างเลยนะกินอ้อย
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
หวาน
เป็นช้างกันแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้อยู่นู่นมีเยอะแยะบ้านเราก็มีมันปลูกอยู่ดินเทิง
เราอยู่บ้านเรามี
อร่อยกัดข้างบนเนี่ย
นั่นดิ เดี๋ยวไปเอามาให้อยู่ดินเทิงเยอะ
ชิมดิ
ไม่บาดปากใช่ไหม
แยะเลย
ไม่บาดกินแค่น้ำกัดกินแค่น้ำ
ไปมา
กัด
หวานอ่ะ
หวานปะเออหวานแบบอร่อยเลยอะ
ตอนนี้
หวานอร่อยเอาแกะดิหัก หัก
อันอยู่ยิ่งน้อยยิ่งขัดยาก
แกะแล้วก็กัดที่ข้างเนี้ย
แบ่งกันคนสอง
แกะออกเปลือกแกะเปลือกให้หมดมันก็จะแข็งแข็งก็น้ำอ้อยน้ำอะไรที่เรากินก็อย่างนี้แหละ
แต่เขามันคั้นออกแล้ว
อร่อยปะ
เข้าไปขายก็อย่างนี้
อร่อยไหม
หวาน
หวานไหม หวาน หวานไหม อ้าวนี่ ฟันจะคน
หวานมากเลย เดี๋ยวไปปอกเปลือกก่อน มันจะขึ้นเหรอเสียไป
มันก็ขึ้นไปอย่างนี้
อ๋อมันจะขึ้น
ที่ดินทั้งเขาก็มีฟ้องปลูกไป
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นลำเดี๋ยวไปเอามาให้ที่บ้าน
เออเอามาสอกินเนี่ยเอามาสอเอาน้ำกิน
เดี๋ยวมาเจาะเอาที่บ้านเราเจาะ
มันหวานเด้มันอ่อนย่ำแหลงนี่
เนาะหวานหวาน
ตัดเชือก ดึงออกอย่างนั้นแหละ
กัดเปลือกออกดีก็เอากัดเปลือก
กลับทางเก่าอ่ะ
ฮะกลับทางเก่าแล้ว
ระวังเศษมันจะขึ้นจากติดคอ
กลับทางเก่าดิแกะออกดิแกะ
เอากินขนมอ่ะ
แกะไปเนาะ
เอาไปเกาะเนี่ยได้จังเลย
เออถือไว้ก่อน
กินไปแล้ว
ฮะ กินไม่ได้มันแข็งใช่ไหม
แล้วมันก็บินเลยเพื่อที่ไปพวงไง
โป่งใหญ่มันดีสบ โป่งใหญ่ไปจังไหน
มันเป็นน้ำ
วงไงแฮมเป็นวิวดีแล้ว
โป่งใหญ่อยู่ไส
นู่นที่ท้องทางมากระปุ่นนั่นนี่
มองไหนเข้าไปน่ะบ่มองเข้าไปมันสิบ่วิวดี
หมูยปงไงมันบ่คือเก่า
โป่งใหญ่ใส่
มันตรงไงตัวเข้าไป
มองเข้า
ตรงไงบ่จักบ่ตรงไง
ไปเปิดห้องน้ำไม่ใหญ่น่ะบ่เห็นวิวผมบ่เอออยากไปแนวสั่นน่ะ
มันมีวิวเด้
เออไปทางสั่นเลยปะ
เมื่อเฮียนมันสิเลียดกูบ่อยากเมื่อกูก็อยากเฮ็ดเวียกลูกมันอยากเฮ็ดนำ
อีเมีย
กูบ่อยู่เด้ อุ้ยจนจะมั่งมันลมนี่นี่เอิดนั่น
อุ้ยอีหยังนี่ อุ้ย
ลมบัวลงเจ็บเด้
อุ้ยอีโพยังอีน้อยเดียวก็ไปแล้วนี่
บอกมันในส่วนมันมานั่นเอิดมา
เนี่ยระวังตรงนี้นะเอิร์ธเนี่ยอย่าเหยียบเนี่ย
ก็เห็นแล้ว ตรงไหนอะ
เนี่ยอย่าเหยียบ
ทำไมอะ
มันจะร่วงเออจริงไปทำ
ลงไปนะเอฟ ปกติบนนี้มีน้ำเหรอพี่นุช
มี
ตรงเนี้ยนะ
อืม อุ้ยอันนี้ก็ง่วงแล้วตัวนี้
เจ้าคือกาเอารถมอไซค์
เออ
คนกลัวมันพังเนาะเขาเอามอไซค์ไต่ได้นั่น
ฮะ เนาะไปยังเสียวมอเตอร์ไซค์ไต่เฮ็ดหยัง
เจ้าเฮ็ดบดหลายแสนได้นี่แม่นบ่นั่น
เออ ยังเสียวมอเตอร์ไซค์ไต่อยู่เนาะ แต่คือว่าแหละมาทางลัดน่ะยาย
ยังไม่บินระบาด
มาเลยมา
เราจะเพิ่งเรียกเอิร์ธได้ไหม
ให้มึงน้ำนั่นกลัวอะไรไม่กลัว เดินดีๆ มา
เริ่มไม่กลัวละเริ่มไม่กลัวละ
เที่ยวสะพานนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูวิวที่อื่นต่อ ที่เราจะเดินทางไปที่เขาเรียกว่าอะไรสวนเฉลิมพระเกียรติ อะไร12 พรรษา ราชินีอันนี้จะเป็นพื้นที่ไว้เวลาทำกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะมันก็จะดูเป็นวิวแม่น้ำ ดูนี่หน่อยเนาะ โอ้ยมีศาลาให้อันนี้เขาจะเอาไว้ตอนเวลาที่ลอยกระทงเห็นไหม เห็นไหม มันเป็นแม่น้ำเขาจะจัด งานจัดอะไรอยู่ตรงนี้แหละ
นุ่มเรียบๆนี่เป็นอย่างนี้มันลงเรื่องมันเลย
อีหยังอะยาย อีหยัง
ลงรถทางเอาที่กูลงมาได้กูทางเลยครับ
ลงบ่ได้
เออกูลงมันในมันมันออกหาแล้วมันเด็กกูวันนี้
สัวสิลง
ยังมาโหลดมันใบบัวไง
มีไปที่ว่าเดี๋ยวไปใส่
อ๋อใบนี่ไงที่จะไปใส่กับงานตอนนั้นเราไม่ได้มาเอาไงพี่วัดเนี่ย
ใบเฟิร์นใบเฟิร์น ใบเฟิร์นว่าจะมาเอาน่ะเลยบ่เอานั่นดิ
ใบเฟิร์น
เขาเจ้ายังว่าอยู่โปงไงมันหลายนี่นี่ ไอ้สิมาตื่นได้นี่เลิกได้นี่
ลึกขึ้นเนี่ย
ขุด
ขุด
แต่ของเราลึกกว่า
เขาเอาไว้ลอยกระทงนะเนี่ย
เออนี่นะที่ลอยกระทง
สถานที่ลอยกระทงของอำเภอของข้าวปุ้นอยู่จอยที่นี่แหละ
มันเลิกอยู่ว่ะเลิกแล้วเนาะน้ำเลิกกระเทศได้นี่
น้ำเลิกเด้อ
เฮ้ยตุนกูมาออกกำลังกายได้ไหมมาทานี่ไหมแน่หลอกไปที่กูอยู่ฟังนี่
เออ เออ
กูอยู่ฟังนี่ไหมอยู่ฟังคุณมันเอิญกูไปเร็วเร็วไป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 กูไปกูว่าแนวนี่
เออ
กูก็ไปยืนอยู่โกนหัน
ตรงนี้มันลงไหนอยู่บ่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาออกกำลังกายไงแม่มาประจำตอนนั้นน่ะ
เนี่ย
ใช่
ลงไปอยู่
ถ้าน้ำมันขึ้นหน่อยมันจะท่วมมันยันนู่นเลยนะ
ดูชาติมันไหนลงไปกัน
อืม
กูไม่ได้หรอกมีออกนี่
แม่ลงไปมั้ย
ฮะ
มันมีน้ำออกนี่
อ๋อมีน้ำอยู่ตรงนี้เหรอ ห้วยเหรอพ่อ
จะลงคลองมั้ง
ลงห้วยบ่
อืม
อ๋อถ้ามันท่วมมันก็คือจะลงห้วย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฝายเก็บน้ำเนี่ย
หมายเก็บหน้า
เท้าแช่น้ำ ก็ลิง
ระวังนั่ง เขาเรียกว่าฝายเก็บน้ำใช่ปะ
เก็บมาเท่าแช่
เสียเกิดเพียลงนะคะเกิด
ลมคือเย็นเนี่ยล่ะ
มีกับ
โอ้ยเรามันสบายไปก็ยังมาพักผ่อนที่นี่เนี่ย
นะ ลมเย็นจัง
ลงไปข้างล่างก็ได้บันได เลื่อนลงไป
ลงไป
ไปนั่นไปนั่น
เย็นเนาะ
เย็นอากาศเย็น
อันนี้เขาจะเอาไปหาปลาหาอย่างบ่
มันเป็นตี
อ๋อ
เขาก็สรรหาเขียน
อืม
เต็มไปหมด
อ๋ออันนี้เป็นที่ระลึกเนี่ยมันเป็นที่ระลึกเนี่ยเอาไว้เขียนนะ ที่ระลึกเขียน จารึกไว้ว่านี่คือสถานที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออก้าวมา ขึ้นเขียนนู้นเลยไม่มีใครเขียน
<laughs>
เออ
สูง
เอิร์ธเอง
กูนาวพล
<laughs>
นี่อะไร เต็มหมดเลยเขียนชื่อแฟนเลย ใหญ่เลย
อุ้ย อีแม่
จะเป็นอย่างดูเว้ย
อุ้ย
อย่างนี้แหละมันอ่อน
หน่อยภาพแม่ไปยางให้หยังล่ะน้อย
ห้าล้านลงไป
เออ แม่ขาอ่อนไปแล้วอยู่บ้านนี่
ขาอ่อน
อืม
เอาว่างหันทั้งงานศพงานบุญได้ตุน
อยู่ใส่ล่ะ
คือตายจังซี่วะ
ไปหยังอ่ะ
มาหันเฮ็ดบุญนี่มันยังก้อมมื้อนี้
เออ อ๋อน่ะบ่
เออมานี่เพิ่น อันน้องแม่บ่ตายคือเป็นแม่คือเป็นลาเป็นไผเฮ้ย
เป็นน้าก็ซึมก็ของอีอันอีหญิงน่ะนะ
นั่นแหละมันคือตายเหี่ยงกันอยู่สั่นงานศพกับงานบุญเฮ็ดเหี่ยงกันอยู่
เอา
ก็เป็นจังซั่นวะ
งานศพอยู่ข้างนอก